ครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆเนาะครับ อ่าสวัสดี ปีใหม่เนาะครับเป็นคลิปที่สองของปีหกสี่ มื้อนี้ก็วันที่แปดครับแปดมกราคม มื้อนี้ค่ายครืนหมานเราก็มี สินค้ามารีวิวเป็น กระเป๋าไก่ต่อครับกับถุงเชลย กับเป็นหมู่หลักครับ หลักสำหรับล่ามไก่ ของเพิ่งเข้ามาครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานล่ะกระเป๋ามีอยู่ประมาณยี่สิบใบครับ อ่ารอบนี้ก็มาบ่หลาย พอดีว่าเพิ่น เย็บบ่ทันครับกระเป๋านะเพิ่นเย็บบ่ทันเพิ่นก็เลยทยอยส่งมาเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่เพิ่นสั่งไว้แต่ก่อนปีใหม่พู้นครับผมก็ได้จัดคิวไว้ให้เรียบร้อยเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิส่งให้เพิ่นครับ เพราะว่ามันก็โดนแหน่แล้วก็เกรงใจเพิ่นเนาะ บ่อยากให้ท่าโดนครับ อ่าก่อนอื่น เรามาเบิ่งรายละเอียดเลยครับ อ่ารายละเอียดกับ ลายที่ว่าเข้ามาใหม่ใหม่ครับกระเป๋าเพิ่นออกแบบมาใหม่ อ่าก็มาเบิ่งรายแรกเลยเนาะอ่าจั่งบ่เสียเวลา ลายแรกนี่ครับเป็นลาย ปกติเราอยู่แล้วครับ ลายหญ้าคาแห้งครับ หญ้าคาแห้งกับเป็น ปนกับใบไม้แห้งเนาะ อืมครับผม รอบนี้นะเพิ่นออกแบบมาให้ตรง อกไก่เนาะครับอ่าอกไก่ที่ว่าหย่อนลงมานี่ล่ะเพิ่นออกแบบมาให้มันเป็น ให้มันโค้งนะครับให้มันเป็น หลุมอ่าลึกกว่าเก่าเพราะว่าเอิกไก่เราสิได้หย่อนลงนี่แล้วก็เป็นออกแบบรูระบายอากาศใหม่ครับนี่ล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นเจาะหลายรูกว่าเก่า ไก่เรามันก็สิบ่ร้อนครับเวลาใส่อยู่ในหั้น อ่าเรามาเบิ่งรายละเอียดแต่ละทางเลย นี่แหละครับ ข้างนี้ก็เป็น นะครับ กระเป๋าข้างครับสำหรับใส่คืนคือเก่าล่ะอ่ากระเป๋าข้างสำหรับใส่คืนหลัก ของเรา กับอุปกรณ์สำหรับไปต่อไก่นะครับ หม้องนี้ก็เป็น ช่องเสียบหลักครับเสียบหลักไก่อ่า ข้างหน้านี่ครับเราเปิดออกมันก็เป็นตีนตุ๊กแกเนาะเราเปิดออกครับเปิดออกนี่ คันเราเปิดหัวไก่สิยื่นออกมาครับยื่นออกมาจั่งซี้ก็สิมีซิปหน้า ซิปหน้าเรารูดลงก็ปล่อยไก่ออกครับปล่อยไก่ออกด้านหน้า อ่า เวลาเอาไก่เข้า เอาไก่เข้าเราก็รูดซิป รูดซิปหลังครับรูดขึ้นไป นี่แหละครับแต่ว่า สิแกะ แกะซิปออกหม้องนี้บ่ได้เดะครับเพราะว่าเพิ่นเย็บรัดไว้เลยมันบ่ได้เป็นซิปแบบ แบบเป็นซุบเข้าได้นะครับ คือเก่า อ่า หม้องนี้มันดึงออกบ่ได้ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับ ด้านใน ด้านในมีซิป มีเย็บ อ่า ซับในให้ครับ เย็บซับในให้เรียบร้อย นี่แหละครับ เวลานั้นเราก็ดึงกลับคืนครับ บ่ต้องไปซุบซิปใส่ก่อนคือเก่า อ่า ดูดกลับคืนแบบนี้ล่ะ นี่ครับ เวลาเอาไปต่อไก่กลับมา มันดำมันเปื้อนเราก็ซักตากได้ครับ บ่มีปัญหาซักตากได้ อ่ะ หม้องนี้เนาะครับ เป็นโครงดัดข้างบนนี่ครับ อ่ะ สองฝั่งนี่ ให้มันอยู่ทรง เพิ่นสิใส่เป็น ใส่เป็นแบบเป็นก้านลูกโป่งนะครับ อ่ะ ก้านลูกโป่งให้มา พอดีว่ามันดึงบ่ออก เป็นก้านลูกโป่งครับให้ เอ้ย นี่ครับ ประมาณนี้ล่ะ นี่ครับ เป็นก้านลูกโป่งที่ว่าลูกโป่งสวรรค์ลูกโป่งลอยนะครับ ก้านลูกโป่งเป็นพลาสติก แต่ก่อนเพิ่นใส่เป็นไม้ไผ่ครับ อ่า มันก็สิหักง่ายกว่า หักง่ายกว่าก้านลูกโป่ง เพราะว่ามันบ่ค่อยยืดหยุ่น อ่า อันนี้เพิ่นใส่ก้านลูกโป่งมาให้ บางท่านเพิ่นถามว่าได้ใส่ขอบเหล็กมาบ่ มันบ่แม่นขอบเหล็กเด้อครับ เป็นก้านลูกโป่ง แต่ว่าคันอยากเอาไปเปลี่ยนเอาก็เปลี่ยนได้ครับ เป็นใส่เอา เอาเลสใส่เลยก็ได้ บ่ได้ว่ากันครับ อันนี้ลูกค้าเอาไปเปลี่ยนเอาได้ นี่แหละครับ รายแรกก็ประมาณนี้ล่ะ ส่วนลายที่สองครับ อ่ะ ลายที่สองเป็นลายนี่ครับ ใบไม้แห้งครับ ใบไม้แห้ง กิ่งไม้แห้ง อ่า นี่แหละครับ ส่วนรายละเอียดก็คือกันครับ อ่ะ แตกต่างกันแค่ลาย อันนี้ก็ลายที่สามครับ อ่า ลายที่สาม นี่ครับ เอ่อ นี่เป็น เป็นลายที่สี่ นี่ครับ ส่วนถุงเชลยก็สิเหลืออยู่ประมาณจัก เจ็ดแปดใบนี่แหละครับ อ่ะ ของบ่ทันเข้ามาอีก นี่แหละครับ งานถุงเชลย ก็คือจั่งผมได้รีวิวไปแหละครับ อ่า ทางนี้ก็หัวไก่ออกครับ ทางนี้ก็รูดรัดรวบขาไว้ นี่ครับ อันนี้ก็รีวิวเสร็จผมก็สิแพ็ค ส่งให้เพิ่นเลยครับอ่ามื้อนี้ก็มีอยู่ ตั้งแต่งานกระเป๋าครับเพราะว่ามื้อวานผมก็ส่งคืนไปแล้ว อันนี้ก็มีมื้อนี้เลยว่านัด พนักงานแฟลตเพิ่นเข้ามารับครับก็สิมีตั้งแต่กระเป๋าดอกกับถุงเชลยกับหลัก ที่ส่งให้เพิ่นมื้อนี้ ก็มีอยู่ สิบเอ็ด สิบสองคนครับมื้อนี้ฮะก็บ่หลาย เพราะว่า ส่วนที่ว่ากระเป๋ากลับคืนนะผมสินัดส่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะนัดส่งอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่า คืนมันเป็นงานคิวครับมันก็เฮ็ดนำบ่ทัน ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆมื้อวานก็ว่าสิ รีวิว คืนก่อนส่งนะครับให้เบิ่งพอดีว่ามันโทรศัพท์มีปัญหาครับก็เลย ฟ้าวๆจักหน่อย ก็เลยไปส่งให้เลยบ่ได้รีวิวครับ อ่าก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับงาน กระเป๋าถุงเชลย อ่าต่อไปเรามาเบิ่งหลักเนาะอ่ามาเบิ่งหลัก หลักไก่ที่ว่าผมว่ามื้อนั้นล่ะครับเขามาประมาณสามสิบหลักเขาตามหลังมานี่แหละครับ งานหลักไก่ อ่านี่แหละครับหลักไก่ ก็เป็นงานกึ่งหัวไม้แดงครับงานกึ่งหัวไม้แดงขาเป็นสแตนเลสอ่าเฉพาะช่วงขา เฉพาะช่วงขาเลสนะครับนะขาเลสมานี่ละ ก็ยาวอยู่ยี่สิบเซนอ่ายี่สิบเซนครับ ก็มีลูกหมุนให้ เพิ่นกึ่งหัวแล้วเพิ่นก็เคลือบแลกให้ครับเคลือบแลกให้ อ่าใช้งานไปโดนๆนี่แหละครับ สำหรับรายละเอียด เอาให้พี่น้องได้เบิ่งอย่างชัดเจนครับ อ่าอันนี้ก็เป็นงานหลัก เดี๋ยวเรื่องของราคาเดี๋ยวผมแจ้งทีหลังเด้อเรื่องของราคานะเดี๋ยวเดี๋ยวสิแจ้งท้ายคลิป เบิ่งให้จบซะก่อนเนาะ อ่าอันนี้เป็นงานหลัก ส่วนเชือกครับ เชือกก็บ่ทันได้เข้าสายหลังดอกครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาอีกอยู่ห้าสิบหกสิบเส้น แยกก็ขายครับเป็นเซ็ตก็ขายบ่ได้ว่ากันครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกแบบใดก็เอาแบบนั้นล่ะ สิเอาเทิงหลักเทิงเชือกเลยก็ได้เอาเป็น เป็นเซ็ตเลยก็ได้หรือสิซื้อแยกก็ได้ครับ อ่า งานเชือกก็ประมาณนี้แหละครับงานเชือก นี่แหละครับ สายหน้าเป็นงานถักเด้อครับ สายหน้าเป็นงานถัก เป็น เชือกเทียนครับ เทียนถัก เวลาเอาใส่เราก็ดึงกลับออกมาซะก่อน นี่ครับ ดึงออกมาซะก่อน มันดึงเข้าง่ายรูดง่ายครับ ยามมันเอาซุบขาไก่แล้วเราก็ดึงเข้าไป นี่ครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ อ่ะ ท่อนหลังก็ถักแล้วก็หยอดกาวให้ครับ เรียบร้อย อ่า มาเว้าเรื่องของราคาเนาะ เรื่องของราคาครับ อ่ะ เอาจากเชือกเลย เชือกเส้นหนึ่งก็หกสิบบาทครับ นะ เชือกเส้นหนึ่งหกสิบบาท หลักนี้ร้อยยี่สิบครับ นะ หลักร้อยยี่สิบ คัน อ่า แต่ว่าคันซื้อรวมกันหลักเชือก อ่า หลักเชือกเนาะ ก็เป็นร้อยเจ็ดสิบครับ นะ หลักอันหนึ่ง เชือกอันหนึ่งก็ร้อยเจ็ดสิบบาท ครับ ก็สิถือกว่าเก่าอยู่สิบบาทครับ ถ้าเอาเป็นคู่ อ่า ส่วนกระเป๋าครับ กระเป๋าไก่ต่อก็ใบละสองร้อย อ่า กระเป๋าไก่ต่อก็ใบละสองร้อยครับ คือเก่าล่ะ ถุงเชลยก็ อ่า ถุงเชลยนี่ใบละร้อยครับ ถุงเชลยใบละร้อย ส่วน ค่าส่งแบบโอนก็ห้าสิบบาทครับ แบบจ่ายปลายทางก็แปดสิบนะ ลูกค้า สะดวกแบบใดก็ ชำระเงินแบบนั้นครับ บ่ได้ว่ากันอันนี้ คันเพิ่นสะดวกโอนก็สิถูกขึ้นมาหน่อย คันมักแบบปลายทางก็บ่ว่ากันครับ ก็รอจ่ายตังหน้าบ้านได้เลยกับพนักงานเพิ่น คัน ลูกค้าท่านใดที่บ่ได้เล่นเฟซเล่น ไลน์ ก็สั่งได้เด้อครับ นะ โทรมาแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทร เดี๋ยวผมสิ เขียนไว้แล้วจัดส่งของไปให้ อ่ะ ครับ บ่เป็นหยังครับ สำหรับผู้เพิ่นบ่ได้เล่นเฟซเล่น ไลน์ ก็เบิ่ง เราก็เบิ่งรายละเอียดเอาในนี้ล่ะครับ อ่ะ ของก็ตามนี้ล่ะ คันลูกค้าท่านใดเพิ่นเล่นเฟซเล่น ไลน์ ครับ มี ไลน์ ก็ แอด ไลน์ มาสอบถามเบิ่งได้ครับ เดี๋ยวผมสิส่งรายละเอียดให้เบิ่งทาง ไลน์ สำหรับ ไอ ดี ไลน์ ก็ คันเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ก็สิเป็นเบอร์ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง สองเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ อ่า ก็เพิ่มเพื่อนมาได้ คันเพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี ไลน์ ก็สิเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าหนึ่ง หกเก้าสี่ ห้าสองสามสาม ครับ อ่า ก็ตามนี้ละ อ่า ก็ฝากงานไว้เนาะครับ อ่า สำหรับงานของค่ายเรา ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับ คือเก่าล่ะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อครับ อ่า เรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็วนเวียนกลับมาอีกแล้วครับ ช่วงนี้พี่น้องก็อยู่กักตัวครับ อยู่ไผอยู่มันไปซะก่อน อย่าฟ้าวไปสถานที่ที่มันคนหลายเนาะ อ่า เราก็หาต่อนกต่อไก่อยู่คือเก่านั่นล่ะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูต่อไก่ครับ ส่วนเรื่องของต่อไก่ก็เราก็ระวังแหน่จักหน่อย เพราะว่าลมมันก็แรงจักหน่อยครับ หม้องใดที่เพิ่นห้ามเพิ่นหวงก็อย่าเข้าไป อ่า หากินอยู่ตามสวนปาล์มสวนมันเราครับ อ่า หม้องใดที่เพิ่นห้ามก็อย่าเข้าไป ครับผมก็เป็นห่วงพี่น้องคือเก่าล่ะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอตัวไปแพ็กของก่อน อ่า ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ที่สำคัญเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ